สถานภาพทั่วไป สถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2479 โดยมีสิบตำรวจเอกสมบูรณ์บำราชทุกเป็นหัวหน้าสถานี และต่อมาได้ยกฐานะเป็นสถานีตำรวจภูธรอำเภอ มีเขตพื้นที่รับผิดชอบ 802 ตารางกิโลเมตร แบ่งการปกครองออกเป็น 16 ตำบล 216 หมู่บ้าน ซึ่งต่อมาปีพุทธศักราช 2511 ได้แบ่งการปกครองให้สถานีตำรวจภูธรทะเมนชัยปกครอง 6 ตำบล 84 หมู่บ้าน คงเหลือรับผิดชอบ 10 ตำบลประกอบด้วย ตำบลลำปลายมาศ ตำบลหนองคู ตำบลโคกกลาง ตำบลบ้านยาง ตำบลหนองโดน ตำบลหนองกระทิง ตำบลพไทริน ตำบลหินโคน ตำบลโคกล่าม และตำบลโคกสะอาด สถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศตั้งอยู่เลขที่ 555 ถนนราชดำริ ตำบลลำปลายมาศ อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ รหัสไปรษณีย์ 31130 โทรศัพท์โทรสาร 044661211 การบังคับบัญชา สถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศมีพันตำรวจเอกวชิรวิทย์วันธานีผู้กำกับการเป็นหัวหน้าสถานี พันตำรวจโทพงษ์จรัสรัตนธรรมเมธีรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามเป็นหัวหน้างานป้องกันปราบปรามอำนวยการและงานจราจร พันตำรวจโทวริศดำพลงามรองผู้กำกับการสืบสวนเป็นหัวหน้างานสืบสวน พันตำรวจโทนภดลแก้วชนะรองผู้กำกับการสอบสวนเป็นหัวหน้างานสอบสวน มีวิสัยทัศน์ในการบริหารราชการคือ มีความรู้ คู่คุณธรรม สถานภาพกำลังพล มีข้าราชการตำรวจในปกครองทั้งสิ้น 128 นาย ชั้นสัญญาบัตร 66 นาย ชั้นประทวน 62 นาย มาช่วยราชการ ชั้นสัญญาบัตร 2 นาย ไปช่วยราชการ ชั้นสัญญาบัตร 1 นาย ชั้นประทวน 2 นาย คงเหลือปฏิบัติงานจริง 127 นาย ยานพาหนะอาวุธปืน มีรถยนต์ของทางราชการ 12 คัน รถจักรยานยนต์ 41 คัน อาวุธปืนรวม 122 กระบอก อาคารบ้านพัก อาคารที่ทำการ 1 หลัง บ้านพักนายตำรวจ 4 หลัง อาคารแฟลตบ้านพัก 4 ชั้น 2 หลัง เรือนแถวห้องพักชั้นประทวน 3 คูหา ผลการปฏิบัติงานตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรี 11 ข้อ 1. การแก้ไขปัญหายาเสพติดทั้งในและนอกประเทศ สถิติผลการจับกุมคดียาเสพติด จับกุม 120 รายผู้ต้องหา 115 คน 2. ปัญหาหนี้นอกระบบการปล่อยเงินกู้เกินอัตราที่กฎหมายกำหนด สั่งการให้ชุดสืบสวนปราบปรามตรวจสอบและปฏิบัติงานเชิงรุกเพื่อไม่ให้เกิดขึ้นในพื้นที่ 3. การแก้ไขปัญหาผู้มีอิทธิพลโดยทำงานร่วมกับกระทรวงมหาดไทย ได้ร่วมกับอำเภอลำปลายมาศตรวจสอบในพื้นที่ยังไม่พบผู้มีพฤติการเป็นผู้มีอิทธิพล 4. ปราบปรามสินค้าเถื่อนหนีภาษีที่ลักลอบเข้ามาตามแนวชายแดน สั่งการให้ชุดสืบสวนปราบปรามตรวจสอบและปฏิบัติงานเชิงรุกเพื่อไม่ให้เกิดขึ้นในพื้นที่ 5. ปราบปรามบ่อนการพนันอบายมุขสถานบริการผิดกฎหมาย มีผลการจับกุมคดีการพนัน 21 รายผู้ต้องหา 21 คน ไม่มีบ่อนการพนันอบายมุขในพื้นที่ 6. ปราบปรามเว็บพนันออนไลน์ มีผลการจับกุมคดีการพนันออนไลน์ 12 รายผู้ต้องหา 12 คน 7. ปราบปรามอาวุธเถื่อน อาวุธสงคราม อาวุธปืน จับกุม 25 รายผู้ต้องหา 21 คน เป็นอาวุธปืนธรรมดา มีทะเบียน 1 ราย 1 คน ไม่มีทะเบียน 23 ราย 19 คน อาวุธปืนสงคราม ไม่สามารถออกใบอนุญาตได้ 1 ราย 1 คน 8 เรื่องการเผาป่า PM 2.5 ได้ประชาสัมพันธ์ผู้นำชุมชนเกี่ยวกับปัญหามลพิษทางอากาศจากค่าฝุ่นละอองเกินมาตรฐาน จังหวัดบุรีรัมย์ ตามที่จังหวัดบุรีรัมย์มีประกาศ เรื่องห้ามเผาโดยเด็ดขาดในทุกพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ประจำปีพุทธศักราช 2567 ผลการดำเนินการที่ผ่านมา เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ได้ดำเนินคดีกับผู้เผาไร่อ้อยจำนวน 1 ราย ข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งผู้อำนวยการจังหวัดตามประกาศจังหวัดบุรีรัมย์เรื่องห้ามเผาโดยเด็ดขาดในทุกพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ประจำปีพุทธศักราช 2567 ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาจึงเปรียบเทียบปรับเป็นเงิน 2,000 บาท 9 ปัญหาที่เกิดกับการท่องเที่ยว การยกระดับการตรวจคนเข้าเมือง การกระทำความผิดของคนต่างด้าว สั่งการให้ชุดสืบสวนปราบปรามตรวจสอบและปฏิบัติงานเชิงรุกเพื่อไม่ให้เกิดขึ้นในพื้นที่ 10 สวัสดิการตำรวจชั้นผู้น้อย ได้จัดโครงการอาหารกลางวันแก่ข้าราชการที่ปฏิบัติงานในสถานีตำรวจเป็นประจำทุกวัน 11 เรื่องความสามัคคี ได้จัดการแข่งขันกีฬาภายในสถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศ 5. แผนงาน โครงการ หรือนวัตกรรมที่สถานีตำรวจภูธรดำเนินการ เป็นผลงานเด่นชัดสมควรนำเสนอผู้บังคับบัญชาทราบ 1. โครงการรวมพลังศรัทธาแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบบูรณาการ 4 หน่วยงาน 6 อำเภอ โดยพันตำรวจเอกวชิรวิทย์วันธานีผู้กำกับการ รับผิดชอบเขียนแผนในการขับเคลื่อนงานยาเสพติดพร้อมกัน 6 อำเภอ เป็นการต่อยอดโครงการชุมชนยั่งยืน แต่ดำเนินการทุกตำบลและทุกหมู่บ้านใน 6 อำเภอพร้อมกัน โดยมีพื้นที่สถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศนำร่องเริ่มคิกออฟในวันที่ 1 เมษายน 2567 2. โครงการ 2 ตำรวจ 1 หมู่บ้านเป็นการต่อยอดโครงการ 1 ตำรวจ 1 หมู่บ้าน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมีคู่บัดดี้ในการปฏิบัติงาน